สาธุค่ะนมัสการจ้าปู่
เออเจริญพรเจริญพรมื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะ
ค่ะจ่อมือแล้วได้ปู่จ่อมือแล้วของสุดท้ายเนาะปู่เนาะมื้อนี่
เออเขาเจ้าเชี่ยงเขาเจ้าเอาไปความเพียรดำพ่อไม่เห็นความนะ
โอ้มื้อนี้เอาข้อเอาผ้าแพร่ดำผูกคอติปู่
เพียรดำพ่อไม่เคยเห็นแต่บ่ได้เห็นกันห้างคนก่อน
อืม อืม
สมาธิเอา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 ซื่อๆเมียเอาเอาเอาแล้วก็เพียบ่ได้เห็นคนดอกบัดเห็นแต่เงินห้างเนี่ย
โอ้ค่ะ
แต่ว่าถ่ายรูปไว้แล้วแต่ว่าเขาไปเห็นเฟซบุ๊กว่าสิส่งไปให้นะ
โอ้ไล่ไล่บ่ปู่ไล่บ่เดี๋ยวลูกสิส่งส่งไล่เข้าไปหาปู่ใหม่มันค่อยสิหาเห็นง่าย
เออหาบ่เห็นมันมีแต่เพื่อน
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจังได๋พรสิส่งไปดอกแล้วเดี๋ยวหลังสัมภาษณ์เดี๋ยวสิส่งไปให้แล้วลูกแล้วปู่ส่งรูปมาประกอบให้ได้เด้อ
เออเออถ่ายไว้แล้ว
ค่ะ
เจ้ามาเอาวันนี้ก็เลยเลขกันเลขประเภทประเภทดำประเภทดำผมข้อนี้ได้ห้าหกตัวเดียว
อืมหาหกตัวเดียวติปู่
แต่เล่นรวยรวยรวยยังเงินเลขกันอันนั้นเขาแม้เลขอยู่ในไฟอยู่ในไฟไงเนาะในเมืองเนี่ย
อืมโอ้โอ้แล่นแล่นรวยรวยไปคือไฟหั่นล่ะติปู่
เออเอาแม่นรวยไปคุณก็เล่นอีกเล่นรวยไปอีกเนี่ย
อืม
เออมาบัดนี้เลขที่ผู้ได้นี่มันมีศูนย์มีห้ามีหกมีแปดนะ
ค่ะมีศูนย์มีห้ามีหกมีแปดเนาะปู่เนาะ
บัดนี้จับคู่อ่ะคุณจับไอ้สามตัวนี่ก็หก
ศูนย์ห้าหกแปดเขียนไปน่ะ
ห้า หกห้าศูนย์
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขาท่านได้เขียนหยังอยู่อยู่ปู่อันเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งค่ะปู่ค่ะมีศูนย์มีห้ามีหกมีแปดบ่ปู่
เออ
ศูนย์ห้าหกแปดค่ะค่ะบัดนี้เลขจับคู่บัดนี้ค่ะปู่ค่ะ
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ถึกแล้วถึกแล้วเสื้อผูกข้อได้หกสองตัวห้าหกมาถึกแล้ว
บานี้บานี้จับคู่นี่ห้าแปดห้าหก
ค่ะ ค่ะห้าแปดห้าหกค่ะห้าแปดห้าหกค่ะปู่ได้แล้วค่ะ
ห้า เออเจ้ามาเอาพวกนี้เนี่ยเอาตัวมา
ค่ะ อืม
ยังเจ้าว่า
อืมมาเอามือ
ตัวไทย
มาเอามือนี้ไม่ไม่มันมาดเล่นมาปู
โอ้ไปสบายพวกนี้เลยนะโอ้ไปเลย
คือเสียงคอยแต่ปูอยู่ไกลโทรศัพท์บ่ค่ะ
ประมาณสองนึงมีมาไกลแล้ว
ค่ะค่ะเออได้ยินและบัดนี้ปูบางหันบ่ได้ยิน
แต่แจ้งเขาให้มาก็ได้อยู่ไกล
โอ้ <laughs>
เออ แจ้งของกำลังแล้วล่ะ
ค่ะ
ผมได้คุไว้
อืมค่ะได้ได้เวลาก็ต้องให้อาหารก่อนติปู่
เออ ก็แจ้งที่
ค่ะ
ก็ได้กัน เลขกัน เลขน้องแมว
ค่ะ
น้องแมวนี่ก็ถ่ายรูปไว้เด้ ว่ามันส่งไปมันพวกมันอีกมันจังจังไหนท่านส่งบ่บ่เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรสิส่งไลน์ไปหาปู่ใหม่เดี๋ยวค่อยสิขอเลขมาโอ้ยค่อยค่อยสิขอรูปมาประกอบค่ะปู่
เออ น้องแมว
อืม
น้องแมวเขาเจ้า
ค่ะเลขเนาะ อืม
เออเขาเจ้าว่า
อันเนาะ
ว่าวัง
น้องไม่ น้องไม่บ่ปู่น้องเพิ่งขอเทื่อแรกบ่ค่ะ
ของที่แรก
หืม
น้องน้องไม่
น้องใหม่เนาะปู่เนาะ
เด็ก ประมาณว่ามัน สามศูนย์ สาม มันมีสามมีมันมีศูนย์มีสามมีห้า มีแปดจังซี่ล่ะ
ค่ะ อืมค่ะ มีสามมีศูนย์มีห้ามีแปดเนาะค่ะ ปู่เนาะ เลข
เออ
น้องแมวเนาะปู่ มันนี่จับคู่บ่ค่ะเลขน้องแมวมันคือเลขกับเลขกับตัวเดียวกันอยู่ได้เนาะปู่เนาะ
ก็มี มันมีศูนย์สามศูนย์ห้า ห้าแปดจังซี่ล่ะ
ค่ะ บัดนี้ปู่มีโตมักพิเศษบ่ค่ะปู่
ผู้กับว่าห้าหกครับ
อ่าเริ่มบ่ได้ยินเสียงปู่อีกแล้วเด้อน่ะ
แปด
ปู่เริ่มบ่ได้ยินเสียงอีกแล้ว
ครับ ห้าหกห้าแปดนี่ครับผู้มักไหม
ค่ะ ค่ะ ปู่มักห้าหกห้าแปดเนาะ
เออ
อืม
ห้าหกห้าแปดนี่ละมัก
ค่ะ
เลขอ่ะ ห้าหกห้าหกนี่ ก็มันใจคักตัวอยู่แล้วมันใจคักอยู่แล้วหก
อืม
ตัว เออ ประเภทเพิ่นน่ะพวกแค่ผูกข้อตายนี่ละ
อ่าพระแพร่ผูกคอตายเนาะปู่เนาะ
โอ้มันแล่นรวยๆนั่งสมาธิเอาเด้นี่มันแล่นรวยรวยกินนี่เหม็นตึ้มเด้อ
อืม
ตอนนี้เลขกันใกล้เคียงลูกเลขแต่แม่ลูกแม่ผมพ่วงไปจับแม่
อืม
จับที่ที่ที่หกเนี่ย
สี่หกมันบ่ปู่
เลขหยัง
โอ้อันโอ้ใกล้เคียงแต่ว่าอัน
แม่แม่แต่ลูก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 ไส้แม่ผมพ่วงนะ
โอ้โอ้ลูกชายเพิ่นไปจับเนาะ
เออคนก็เคยถือเรื่อยเนี่ยลูกไส้เราจุดจับได้ สี่หก
โอ้สี่หก
แต่ว่าเลขกันสามอ่าสามศูนย์นี่มันดังแล้วล่ะกับสิบสามมันเลขกับคนเกิด
โอ้
ก็แพ้
โอ้โอ้ ก็ย้อนก็ย้อนมีแต่เขาเจะว่าเลขดังเลขดังหั่นล่ะแม่เนาะปู่
เออจังหวะโถกะหัวแม่ว่ากระถามแม่เขาเรียกเพิ่นว่าฟังเนี่ยนี่
อืม
อ้าวโอ้โหน่าดูว่าบ่ได้เสียบเลขดังมันดังมาจากนี่ตัววะ
ค่ะ แต่มันก็แล้วแต่ผู้เชื่อเนาะปู่เนาะ
เออ แต่ผมเคยถืออยู่เด้แม่ผมพ่วงเคยให้ถืออยู่เด้
ค่ะแม่นอยู่ดอก อั่นปู่
ก็เลขปูนี่ปูเลขประจำบ้านปูก็ มีเก้า เจ็ดห้าเนี่ย
ค่ะ เก้าเจ็ดห้า
เออเก้าเจ็ดห้า
ค่ะ
สองตัวก็ ห้าแปดหนึ่งสี่ตัวนี้เรียกเรียกกันเรียกกันสูตรปูตัวนี้แหละว่าหลายตัว
ค่ะ เอาแขนแขนรถปู่
เออ
บ่ต้องบ่ต้องเอาหลายตัวเราเอาแขนแขนเลย
แต่ว่าเลขปูมักในมือนี้ ในมือนี้คือ เฮ็ดเอ่อหัวหัวก็สินั่งเด้หัวก็สินั่งเบิ่งนี่บักแค่ผูก
ค่ะ
อ่าแต่ว่ามันสินิ่มดีอยู่มันสิบ่คือเสียกคนใด
ค่ะ เอา
เออ
พอแพ้ผูกมันก็ตายญ้อนติปู่
โอ้ เออจังว่าล่ะเพิ่นเพิ่นตัดออกเด้เพราะว่าแต่พ่อเพิ่น
อืม
พ่อเพิ่นตัด แต่
ว่างว่างเพิ่นตัดหยังก็ปู่บ่ได้ยินเสียง
ว่า ตัดตัดอันตัดอันประเภทออกเนี่ยหมองหมองเพิ่นหมองเพิ่นผูกนะ
ค่ะ
เออเพิ่นตัดออกกว่านี้เลยมานั่งเบิ่งเนี่ยนั่งน่ะมันเล่นรวยรวยรวยบักห้าหกนี่ล่ะมักมาห้าหกเลยเนี่ย
อืม แต่ว่ากินนี่เหม็นตุ๊บเลยแม่นบ่ปู่
แต่กินบัดนี้ บัดนี้ไม่เฮ็ดน้ำมนต์อยู่ในเงินห้างบัด
ค่ะ
เลข ศูนย์ห้าหกแปด
อืม
หยังเกาะ
บ่นี่เด้เลขเขียนไว้แล้วศูนย์ห้า
เลขเงินห้างบ่แม่นบ่
แม่นบ่ บ่ โอ้เลขเลขน้องแมวเลขเชือกผูกคอเอาเลขเงินห้างมานี่ปู่
มาเลยบอกไว้นี่ ต้องแรกอะ
น่ะ
เลขเงินห้างได้ตัวใด
เลขเงินห้างได้ตัวใดก็ปู่
ฮะ
เลขเงินห้างได้ตัวใดก็ค่ะ
ศูนย์ ห้า หกแปด สี่ตัว
ศูนย์ ศูนย์ห้าหกแปด
เออสี่ตัววันนี้ผู้จับเอากะ อ่าจับเอานี่ก็คือ ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์นี่แหละ ก็นี่แหละบอกหลายตัวเราเอาจะสามคู่ก็
โอ้ แม่นแม่น
เลขอันเดียวกัน
เลขอันเดียวกันเบิดเนาะปู่เนาะเอาเอาหยังเฮ็ดก็ได้แต่ห้าหกกับห้าแปดนี่แหละเนาะปู่เนาะห้าศูนย์
เออ
ค่ะบ่ว่าสิเป็น
ตอนนี้ก็เลย
ค่ะบ่ว่าสิเป็นเงินห้างเสื้อผูกคอน้องแมวเนาะปู่ก็ออกมาตัวเดียวกันอยู่เด้ล่ะเนาะปู่เนาะ
เออตัวเดียวกันเลย
อืม หวยสิบ่หมานอยู่บ่ปู่งวดนี้
ว่าแต่มันเนี่ยใครจะว่า วัดวัดอัน วัดพุทธหัสนี่ นายไล่พวกเดียวนี่ คิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสหาไม่แห้งเนี่ยหาไหม
ห้าบ่ปู่
เอ้ามันมันโรคหาเนี่ยคิดจันทร์อังคารพุธพฤหัส
อืม
หามาแห้ง
อืม หานี่ปู่ว่าสิอยู่บนหรืออยู่ล่างสั่นปู่มาแฮง
อันมันมาน้ำกันก็ตั้งบนตั้งล่างเนี่ย
โอ้สามารถนำกันทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่
มาตั้งบนตั้งล่างมามาขัดมันมาหก ห้าศูนย์สามตัวนี่ หกห้าศูนย์สามตัวบนล่างก็ดีห้าแปดไปนี่นะแปดห้าไปนี่นะ
อืม อืม
เออ ตอนเด็กนี่ แอปที่เน้นๆเลยแอปที่ของ พรพารวยสุภารวยเอาเต็มที่เลยคือห้าหก
ห้าหกเนาะปู่เนาะมั่นใจห้าหกจักเปอร์เซ็นต์ปู่
ห้า
ห้าหก ห้าห้าหกจักเปอร์เซ็นต์ก็ปู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วห้าหก
อ่าห้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะปู่เนาะ
ตัวเด่นเนี่ยห้าหกตัวเด่นเลย
ค่ะ
ห้าหก ตัวเด่นก็ ถ้าเป็นห้าแปดเนี่ยตัวเด่นห้าศูนย์นี่ไม่ติดตัวร่องอยู่
อืม โอ้ ค่ะสิ
ตัวนี้ว่าหลายเก่งกันเด็ก
อืมอืม
แต่ถ้าคุณเจ๊นี่
ค่ะ สิว่าเป็นจังบุญให้
วัดหวาน วัดหวานนี่เคยกูเคยถึงตัวห้าหกนี่บอกถึงดังระเบิดเนี่ย
ค่ะ สิมามันสิบ่มางวดนี้บ่เนาะปู่เนาะ
ผมว่าเออผมว่าว่าที่
ค่ะ อืมมันเกินไปเลย
เดี๋ยวมาเอาว่ากันว่าเป็นตัวเลข
อืม
เงินมันมีอีกไหมจุดสุดท้ายเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผู้มั่นใจก็ห้า ห้า ออกเลยก้อนมูเลยห้าหกล่าง
อืม
ตอนเด็กกูมันดับ เออ ดับหาเนี่ยดับหา
ค่ะ เอาหาหามาแรงขึ้นรับหาบัดนี้นะปู่
ว่ารักมวยไหมรักมวย
โอ้รับหน่อย
ว่ารักมวยเนี่ย
อืม
รักมวยรักมวยดับห้ารักมวยสิ
ค่ะ
แต่ว่า ดับที่ก็ดับ
ค่ะ
อันขันเอาชื่อ แต่หาที่ขันเอาครับเนี่ยเอาลงล่างนี่ไปห้าล่าง
แปดหานี่เอาลงล่างเลยเนาะปู่เนาะ
เจอผลการค้นหาตามนี้นะ
ค่ะโตโตบัดนี้สรุปแล้วปู่ได้ได้เวลาแล้วบัดนี้ ปู่มักก็
มันพอดเด้อพอด
ค่ะ
พอดเอ็มจีเอ็มจีของพอดพอด้วยพอด้วยเด้อคนไหนคนแก่คนแก่เด้อคนตลอดตลอดใส่กายใจ
ค่ะ
บางทีก็เลยกด ลุกทั้งบึงการเที่ยวได้ดูตกแค่
ค่ะพรพร Channel นำอีกช่องหนึ่งนะปู่เด้อช่องน้องใหม่พร Channel ปู่
พอดแนลพอดแนลบอกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ทุกใจที่รถแต่ว่าเรื่องแก้โอ้ยคือใจแค่
ค่ะ
หาว่าเพียเอฟซีสีกันละได้ งวดนี้ละปังปังพวกพวกไปได้เราเล่นคนเขาว่าแล้วล่ะ
ค่ะ
เรียกสูตรพวกอะห้าเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดห้า
ค่ะ อ๋อ
เออ
ค่ะจังไรก็ให้เฮงๆปังๆเนาะปู่เนาะ
เออเออต้องฟังวันนี้นะที่พิจารณาเบิ่งละเป็นแนวทางของที่ที่
ค่ะ
เบิ่งเมืองเทียงเบิ่งเมืองละ
ค่ะ
อายุเย็นเป็นสุขทุกคนทุกคนละมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ค่ะปู่
แอดมินวัดว่าเนี่ยก็ไปได้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะ
เออ ก็เจริญพรผมไปล่ะ
ค่ะ ครบแล้วปู่ครบแล้ว สาธุสาธุค่ะปู่ ค่ะ สาธุค่ะ สาธุ ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของปู่สารคามเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอไปพ่อแม่พี่น้องวิเคราะห์พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับเลขปู่เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นผ้าแพรผูกคอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ มีเลขศูนย์ห้า หกแปดเนาะค่ะจับคู่ ห้าหกห้าแปดค่ะพี่น้องค่ะเลขน้องแมวก็มีสามมีศูนย์มีห้ามีแปดเนาะค่ะ จับคู่ก็มีศูนย์สามศูนย์ห้าห้าแปดเนาะค่ะเลขประจำวันก็เก้าเจ็ดห้าห้าแปดหนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้องเอาเงินห้างเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ว่าร่วมร่วมร่วมทุกสำนักร่วมทุกค่ายเลยนะคะนี่พี่น้องค่ะ เวลาเอา แนวไปเอาตัวดีตัวเด็ดนำปู่สารคามเนาะค่ะมื้อนี้รวบรวมให้เลยเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจับคู่เงินห้างนะคะพี่น้องเด้อก็ได้ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะสูตรปูเนาะค่ะเด็ดๆเลยค่ะสูตรปูนี่เม็ดเดียวแข็งๆเนาะค่ะ ก็คือห้าเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดห้าค่ะพี่น้องค่ะดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วย เลขดับหลักหน่วยห้าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ดับล่างเนาะเพิ่นว่าดับล่างมันบ่นี่เพราะว่าปู่เด่นค่ะ ฟังปู่เว้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ่รู้ดับ อันใดแอดก็ลืมเมื่อในบาดนี่พี่น้องค่ะจังไดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอาแต่สูตรมันมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สูตรมันมาถ้ามักก็จวดจาดฟาดบึ้มถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอไปพ่อแม่พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆแอดเหลียวเห็นอยู่นี่ก็สิมีเด่นที่สุดก็สิห้าหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะห้าหกห้าแปดห้าศูนย์นี่แหละค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มักกะจัดจวดจัดแล้วเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ